เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ตู้กาชาใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่าตู้ใหม่เข้ามาแบบนี้ยังไงเราก็โดน <laughs> เนาะซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มั่นใจนะยังลังเลอยู่ว่าจะเปิดดีหรือเปล่านะครับ ว่า 3 คนนี้ทำอะไรได้บ้าง ตู้นี้น่าสนใจไหมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมสรุปภาพรวมตู้ได้นะ มีทำเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ ส่งกำลังใจให้ผมด้วย <laughs> จะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แน่นอนว่าที่อยากได้ที่สุดคือเนมุนะ จริงๆผมอยากได้ทั้ง3คนเลยนะ แต่ตอนนี้ที่อยากได้ที่สุดเลยเนมุนะครับ ต้องการมากในตอนนี้อ่ะเปิด step ที่1เปิดมาก็มีกลิ่น
俺の氷輪丸は氷雪系最強。
เปิดมาก็ได้กลิ่นเลย <laughs> step ที่2เฮ้ยให้ได้ลุ้นหน่อยสิ บินมาสอบแบบนี้มันไม่ได้ลุ้นเลยอะ
はじけ飛び雨。
ตัวละครในตู้ก็เยอะขอลุ้นหน่อยได้ไหม ให้มาแบบลุ้นๆหน่อย3มา
視界の姿で
โอ้ย
自分の挽回に勝てるはず。
นะคือตัวใหม่เขาเป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดเสียงมาแบบชายหนุ่มก็จีจีเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเบิ้ลหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เขาอาจใจดีให้เรา หรือเราคิดไปเอง
私の剣はね、
อ้าวหนึ่งตัวแล้วยาจิรุ
の剣なの。
ยาจิรุมาแล้วครับ นะยาจิรุมาแล้ว ใจดีเว้ย นึกว่าจะแค่เอสนอตคนเดียวเฮ้ยโมเดลน้องทำไมโมเดลน้องหน้าแปลกๆคิดเหมือนกันปะโมเดลน้องหน้าแปลกๆอะแล้วน้องตัวโตขึ้นใช่ไหมหรือผมคิดไปเอง <laughs> ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันถ้าไม่ตายเวอร์ชันใหม่พวกนี้เนี่ย มันขาดพลังยังไงไม่รู้ว่าอย่างเนมูเนี่ย พูดท่าโคตรโคตรเบาเลยเหมือนแบบพึมพำกับเองอะทั้งที่แบบโจมตีอย่างรุนแรงก็เลยแบบ รู้สึกชอบเวอร์ชันทำไมตายพวกเวอร์ชันเก่ามากกว่านะอย่างนานาโอะเหมือนกันนะมีพูดชื่อดาบไอ้นี่นานาโอะไม่พูดอะไรเลยนะไม่พูดชื่อท่าเลยแบบนี้ อุ้ย fake โอเค2ตัวผมเสียวทุกทีอะ
0番隊第2 艦南方
โอ้ย ผมยังไม่มีนะครับกับคิริโอ ตัวผมมันยังไม่มีแต่ว่า ไม่น่าได้ใช้ ก็ยังดีกว่าออก แปลกๆมาให้นะก็ยังดีกว่าออกตัวซ้ำอะไรพวกนี้มาให้มีเบิ้ลหรือเปล่านะ หลังๆผม fake out โอริฮิเมะผมได้2ตัวในตู้ก็มีนะครับ แต่เหมือนครั้งนี้ไม่ให้ <laughs> มาการันตีการันตี ขอเนมุได้ไหมเนมุถือโล่งใจเลยนะมาเนมุเนมุจัง มาหาป๋ามา มาหาป๋ามา นานาอกกันแล้ว โอ้ยลงทัน ซับไทยด้วยนะอันนี้คือฝันร้ายของในตู้นี้ <laughs> นะพวกซับไทยนี่คือฝันร้ายของตู้นี้ผมบอกเลย
私の剣はね、
ยาจิรุตัวที่2
魔この剣なの。
เอสปาด้าผมคงสบายแล้ว แต่ฮอลโลผมกำลังลำบากอยู่ตอนนี้ <laughs> มีเพิ่มไหม นึกว่าจะมา3อ่ะไปกันต่อ step ที่6ตัวเดียวแบบนี้พี่ก็เศร้าสิจ๊ะ บินมาตัวเดียวแบบนี้ผมก็เศร้าเลยนะ7บินมา3แบบนี้ต้องเฟกแล้วล่ะโอ้ย
敵の敵は味方。共闘の理由なんかそれで十分。
กินน้ำเลย <laughs> จะบินมาทำไมอะ3อะนะถ้าเกิดบินมาไม่ออกอย่าบินมาให้ความหวังกันเลย จริงๆ step ที่8รวดเร็ว รวดเร็วมาก หนึ่งตัวแต่ลุง ได้ไหม โอ้ยบัสบีร่างไหนอะ ร่างนี้ผมยังไม่มีโอเคนะเอามาเพิ่มเพชรได้ ใช้งานได้ด้วยนะบัสบีอะเอาจริงตีกิวได้นะแต่ว่าสถานะของเขาเล่นยากไปหน่อยเขาเป็นไฟ เดี๋ยวนี้คือแบบ
護廷13隊の誇りにかけて。
ลูเคีย ตอนมาแรกๆนี่หาอย่างยาก โอเคนะบัสบียังใหม่เว้ยจริงๆตู้นี้ตัวที่ผมไม่มีก็ ยูกิโอะบัสบีตัวไอตัวร่วมตู้นะที่ผมยังไม่มีครบละตอนนี้ครบละ <laughs> ตอนนี้ครบละ ออกตัวเพิ่มหน่อยนะขอเนมุขอนานาโอะหน่อยขอหน่อยจ้า ให้หน่อยเถิดที่รัก
護廷13隊の誇りにかけて守り。
โคตรเกลือเลยออกตัวพวกเนี้ย double มา เบิ้ลให้กันหน่อย ไม่เบิ้ล การันตีมา เนมุนานาโอะ พีซ ขอร้องเนมุนานาโอะ
シュテルンリッター H ザ・ヒートバズビー。
โอ้ย บัสบีอีกแล้ว บัสบีเยอะเหลือเกินบัสบีกี่ตัวแล้วเนี่ย3ตัวแล้วปะ
処刑
ลงทันกูอีกแล้วโอ้ลงอ่างได้ไหมโอ้จะลงทันอย่างเดียวเลย
決定です。
โอ้ยอยากได้เนมู โอ้1,800ละเอ้ย นะ ชีวิต ต้องสู้ต่อไป ไปกันต่อ150เงียบกริบ หลังๆนี่ร้อยหลอกัน ทุกอาทิตย์เอ้ยทุกเดือนนะ บินมาแบบนี้เงียบกริบ <laughs> รู้สึกเจ็บปวดนะ เจ็บปวดจริงๆ เฮ้ย เฟกไหมไม่เฟกโอ้โห รวดเร็ว รวดเร็วเหลือเกิน โอ้แป๊บแป๊บ14 step โอ้ยเนมูมันออกยากออกเย็นแบบนี้นานาโอะด้วยออกแต่ยาจิรุ โอ้โหสุดว่ะ สุด
アランカルトレッセ、
11 ถึง 14
エドラド・リオネスだ。
11 ถึง 14เงียบกริบนะ โอ้ย ตายแล้วว่ะ <laughs> ไม่ออกให้เลยนะ ย่ำแย่จริงๆ มา ตามเวรตามกรรม
視界の姿で自分の挽回に勝てるはずもない。
โอ้ โอ้ย ไม่เบิ้ลด้วยดูทรง โอ้โหโคตรห่วยแตกเลยวะ11 ถึง 15เนี่ย ทองตัวเดียว ลุงตัวเดียวดิไม่ใช่ทอง นะลุงตัวเดียวเลยโอ้ยโคตรเศร้า มาต่อกัน สักเล็กน้อย ขอแค่สักเล็กน้อย บินมาสองแบบนี้อีกแล้วอ่ะเงียบกิ๊บอีกแล้วอ่ะ โอ้ยนั่นมันหนักขนาดเนี้ย หนักจัดเลย2ไม่ได้1แล้วกัน <laughs> โอ้ดูทรงแล้วการันตีแน่เลยวะครั้งนี้โอ้โห เราจะได้เจอผมเปิดยันการันตีนะครั้งเนี้ย <laughs> โอ้ยเซ็งเว้ย สเต็ป18ออกเลยก็ได้นะไม่ต้องการันตี ลงทันอีกแล้ว โอ้โห อะไรที่มันออกก็ออกแต่เดิมๆเนาะแม่งไม่ออกตัวใหม่เลย สุดเกินนะเกินบรรยาย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ยากจริงแหละนะ13 12ตัวละครอ่ะแล้วแบบ ออกแต่ตัวซ้ำๆนะแม่งไม่กระจายเลยวะ แค่ภาวนาให้ออก5ดาวยังยากลำบากแล้วแม่งบินมา2บาทเนี่ยเงียบกิ๊บ อ้าวแม่งออกว่ะแต่โอ้โห
母上が自分の意志で呪いを捨てると決め。
นานาโอะคือออกเวอร์ชั่นเก่า <laughs> เวอร์ชันใหม่ก็ได้โอ้โหออกแล้วแบบ นะ โคตรทำร้ายจิตใจ เต้า20แล้ว จะครึ่งหนึ่งแล้วเพชรผมอะที่ใช้ไปอะ 4,400 ใช่ไหมนี่ 4,400 ละเรากดมา 4,400 เลยอะโอ้โห <laughs> เอ้ยถึงปะวะ 1,100 ให้ 4,400 โอ้โห ในรอบกี่ปีวะเนี่ยกดกัน 4,400 อ่ะ มันหนักอะครั้งเนี้ยครั้งนี้คือแบบโคตรบังคับเลย
悪いな。
กูตายแล้วล่ะ ออกแต่ละตัว สลายแล้วจิตใจ
私たちが死神に負けるわけないでしょ。
โอ้ย จิรุจิ ก็ยังคงเลี่ยงตัวใหม่อยู่ดีนะครับจะออกยังไงก็ยังลงเลี่ยงตัวใหม่อยู่ดีนะป่ะเราต้องจบละ41เอ้ย21 5,500ดูทรง เฟกเอาไหม เดี๋ยวมาดูกันว่า 5,500 จะได้ครบ3ตัวหรือเปล่าตอนนี้ลุ้นให้ออกตัวใหม่สักคนหนึ่ง นะ เรากดดันการันตีครับ คืออะไรที่ไม่ได้เห็นก็ได้เห็นนะในช่วงเนี้ยนะครับนะเพราะเกมมันเล่นซะ หนักนะช่วงนี้ผมบอกเลยเกมเล่นซะหนัก เงียบ บินมาสองแบบนี้เงียบกริบ โคตรหนักเลยว่ะ นะ หนักมากดูทรงผมว่า ต้องเลือกแล้วล่ะระหว่างนานาโอะ กับไอ้นั่นอะเนมุอะ 3,300อะเคยเห็นเพชรผมเหลือ38เองเพชรผมลงมาขนาดเนี้ย ได้ปะล่ะตัวใหม่สักคนหนึ่ง
僕の血を浴びると。
นั่นแหละครับ25 สเต็ป เลือกได้แค่คนเดียวด้วย จบแล้ว 5,500 โอ้โหไม่คิดเลยจะมาถึงจุดนี้เพชรผมต่ำกว่าเกณฑ์แล้วอะ เดี๋ยวผมต้องไปปลูกจากตัวละครบ้างแล้วนะมันคือแบบล่อยหลอจัดเลยมาโดนตู้นี้ อุบาทมากเกม ไม่ได้5ดาวด้วย จะเริ่ม25 สเต็ป ผมได้หน้าตู้ตัวใหม่แค่ตัวเดียวคือยาจิรุ2ตัวแค่นั้นเลย โคตรห่วยแตกบันลมนะโอ้เซ็งจัดเลยเนี่ย นะผมก็คงต้องเลือก เนมูแหละนะส่วนนานาโอเดี๋ยวค่อยไปตายเอาดับหน้า มา เราก็เลือกนี่เลยนะครับเนมุ <laughs> ไม่งั้นหนักจริงอะฮอลโลผมไม่มีสิทธิ์ผ่านเลยถ้าไม่มีเธอตอนเนี้ยนะตัวตีผมก็ไม่มี ก็เลยต้องเลือก
これが私の使命。
โคตรยากเลยเป็นตู้ที่ผมน่าจะจดจำไปยันวันตาย <laughs> เกลือแบบสุดๆเนี่ยตู้นี้โอ้โหโคตรเกลือนะอ่ะเดี๋ยวไปสรุปภาพรวมกันอ่ะก่อนสรุปเดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งดอกปะ เผื่อได้นานาโอะก็ได้จบๆสวยๆกดไป26เลยตู้แรกตู้เดียวเลย <laughs>
シュテルンリッター H。
มีตายมีตายไอ้นี่ <laughs> น้ำเสียงก็กวนตีนกวนตีนเนี่ย มีเบิ้ลป่ะสักพักออกเนมูนี่ฮาเลยฮะผมก็เลือกไม่คิด โอเค นั่นแหละ และนี่ก็คือตัวละครที่ผมได้รับนะครับจากการเปิดตู้กาชาครั้งนี้นะผมเปิดไปทั้งหมดเนี่ย26 step นะครับเรียกได้ว่าต้องบันทึกลงประวัติศาสตร์ของผมได้เลย <laughs> เพราะตั้งแต่ กาชามีการันตีเนี่ยนะการันตีตั๋วเนี่ยผมไม่เคยเปิดถึงเลยนะครับเพิ่งมาเปิดถึงนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีเปิดแค่บางตู้ตู้2ตู้เองนะส่วนมากจะไปโดนตู้เบอร์เดวิดไอ้พวกตู้บูโน่พวกน่ะอันนั้นเคยเปิดถึงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมเปิดไม่ถึงหรอก26เนี่ยนะ25เนี่ยไม่ถึงนะเมื่อก่อนคือ20ก็สุดๆแล้วตอนนี้คือแบบล่อไป26แล้วก็หน้าตู้ <sighs> ตัวใหม่นะที่เป็นคนใหม่เลย3ตัวละครแล้วกันยาจิรุ2แล้วก็เนมุ1ซึ่งเนมุเนี่ยได้จากตัวเลือกด้วยนะ เท่ากับ25ผมได้ตัวใหม่หน้าตู้แค่2แล้วก็ไปเอาตัวเลือกได้1นะครับนานาโอะตัวใหม่ไม่ได้คือห่วยบรรลมนะครั้งนี้ผมบอกเลยโคตรห่วยนะไม่แปลกใจเลยทำไมหลังๆคนเลิกเล่นกันเยอะนะครับมันล่อขายแล้วไม่ได้แล้วแบบโอ้โหอันนี้คือเปิดเยอะด้วยนะถ้าเกิดผมเปิดน้อยไม่ได้นี่ก็คือมันก็ต้องตามสภาพอะเนาะตามสภาพงบที่ตั้งไว้อันนี้คือแบบทะลุงบแล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ได้ด้วยคือแบบโอ้โหแม่งสุด สุดจริงนะตู้นี้คือสุดจริงนะเปิด26แล้วยังไม่ได้นะไอ้ตู้บรูโน่เนี่ยคือเปิดทะลุยังได้นะตู้นี้คือเปิดแล้วไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนนะครับส่วนนานาโอะก็ไปลุ้นให้ เพื่อนๆนะน้องๆของผมที่เขาชอบให้ยืม ID ไปรีวิวก็ไปลุ้นให้พวกเขาได้แล้วกันนะก็ได้มารีวิวกันได้นะครับเดี๋ยวผมคงต้องไปเพิ่มปริมาณเพชรหน่อยนะมีตัวที่ดองๆไว้อยู่นะครับหรือไม่เพิ่มดี <laughs> เราลองไม่เพิ่มดีกว่านะเราลองแบบปล่อยตามเวรตามกันแล้วเราดูว่า งบที่หมุนเนี่ย มันจะเหลือศูนย์หรือเปล่านะผมอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดเราปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆโดยที่แบบเราไม่ไปทำตัวละครเพิ่มนะจริงๆผมมีตัวละครที่ไม่ได้ทำเวลเป็น100ตัวนะครับแต่ถ้าไม่ทำเพิ่มเดี๋ยวไป ลุ้นกันว่า เนี่ยมันจะใช้ได้ถึงขนาดไหน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่อยากจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่จะเปิดขอให้โชคดีนะขอให้อย่าเละแบบผมก็พอนะครับเพราะผมเนี่ย เละครับ25ไม่ได้หน้าตู้ครบโคตรเละเลยนะโอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ